สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ ตูนบอดี้สแลมทัวร์ลงยับ รั่นผิดหวังเสียดายเคยรัก จากกรณีในช่วงที่ผ่านมาครับเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเป็นวงกว้างนะฮะเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผิดพลาด จนดาราศิลปินหลายๆคนต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองกันมากขึ้นนะครับขณะที่ล่าสุดครับกลุ่มศิลปินนักร้องก็ได้ออกไปร่วมยื่นเอกสารในฐานกลุ่มธุรกิจกลางคืนถึงรัฐสภาครับเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือให้มากขึ้น ทั้งนี้ครับล่าสุดใน อินสตาแกรม อาทิวราของตูนหรืออาทิวราคงมาลัยนะครับนักร้องนำวงบอดี้สแลมวงดนตรีแนวหน้าของประเทศไทยนะครับมีแฟนเพลงได้เข้าไปคอมเมนต์เรียกร้องให้ตูนออกมา call out นะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์รวมถึงช่วยออกมาเรียกร้องนะครับให้กับคนในวงการดนตรีครับ ขณะที่แฟนคลับรายหนึ่งระบุว่าตูนเงียบเหมือนกับอยู่คนละโลก และในขณะที่มีแฟนคลับครับรวมถึงชาวโซเชียลครับแห่เข้ามาเขียนข้อความบุกถึง ไอ จี ส่วนตัวของตูนบอดี้สแลมครับแต่เจ้าตัวก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงนะครับหรือว่าตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นครับคงต้องรอดูกันต่อไปครับว่าตูนบอดี้สแลมนั้นจะออกมาตอบว่าอย่างไรบ้างนะฮะขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากแจ้งข่าวชาวบ้านครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ